สวัสดี สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ไร่กะลุยเกษตรสวนผสม เราจะพามาดูมาแยก ว่า ต้นไหนคือผักชีใบเลื่อย ต้นไหนคือต้นหญ้า คือต้นอ่อนของเขาเกิดมานี่เขาจะคล้ายกันมาก นี่นะคะ นี่คือต้นอ่อนของเขา ซึ่งมีต้นหญ้ารวมอยู่ด้วย นี่นะ เดี๋ยวยายจะชี้ให้ดู ตรงไหนชัดๆหน่อย อันนี้คือต้นอ่อนของผักชีใบเลื่อย อันนี้ด้วยจ้ะเด้อต้นอ่อนของผักชีใบเลื่อย ลักษณะใบของเขาจะเรียบเนียนกว่า สีใสกว่า แต่อันนี้คือต้นหญ้า ต้นหญ้าใบเขาจะกลมๆ แล้วใบก็ไม่เนียนไม่เรียบ เยอะมาก เพราะว่าเม็ดเขาเล็กเวลาเราหว่าน เราก็นึกว่าเขาหางเนาะ พอเขาโตขึ้นมา มันก็จะติดกัน ติดกันเกินไป แล้วเราค่อยแยกเอาไปที่แปลงอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือต้นหญ้า นี่ต้นหญ้า อันนี้คือผักชีใบเลื่อย นี่ผักชีใบเลื่อย ลักษณะใบของเขา อันนี้ใบเขาจะเนียนใส อันนี้ใบเขาก็จะเป็นมนๆ คือไม่ใส วันนี้นำความรู้มาฝาก เพื่อนๆชาวเกษตรทุกท่านสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะคะ ท่านที่รู้แล้ว ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม ช่องบ้านไร่ยายลุย สวัสดีจ้า